สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีเช้าเช้าสดใสวันนี้นะคะ จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณคะในวันที่ แปด เมษายน สุริยุปราคานะคะ วันที่เกิดเหตุการณ์นะคะ ดวงจันทร์นะคะบดบังดวงพระพระอาทิตย์กับโลกนะคะ นะคะ จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ การเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นไหมภายในวันที่ แปด นะคะ เกิดสุริยุปราคานะคะ ดวงจันทร์ทับดวงอาทิตย์ แต่ในประเทศไทยไม่เห็นนะคะทุกคน แล้วก็ปิดบังโลกจะเห็นที่แบบว่าประเทศอื่นแต่ประเทศไทยไม่เห็นนะ แต่จะเกิดปรากฏการณ์อะไร เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นกับคนที่เข้ามาชมนะคะ ทุกคนนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่กดติดตามนะคะ นะ โอเคค่ะ ขออนุญาตสับไพ่กันเลยเนาะนะคะ แม่หมอเป็นคนพูดไม่เก่งนะทุกคน <laughs> นะคะ เมื่อวานนี้ตอนเย็นไม่ได้ลงคลิปนะคะ ทุกคน อัดไปแล้วแต่เผอิญเสียงไม่มีนะคะ ไมค์ ไมค์เกิดขัดข้องก็เลยไม่ได้ลงเนาะ สงสัยแบบว่าท่านไม่อยากให้ลงนั่นแหละนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไพ่ทาโร่ไม่เคยโกหกใคร ไพ่ทาโร่อาจจะเป็นส่วน ส่วนหนึ่งของ การแบบว่า ใช้ชีวิตประจำวันนะคะ แต่ว่าไม่ได้เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ จะเป็นดวงของใครคนหนึ่งนะคะ ที่แบบว่าจริงหรือว่าหลายๆคนก็ได้นะคะ แต่ใช้ประกอบในการตัดสินใจนะคะ ทุกคนคะนะคะอ่ะเรามาดูตัวตนคนที่เข้ามาชมตอนนี้ก่อน ว้าวนะคะ เป็นไพ่เฉลิมฉลองนะคะ ไพ่เฉลิมฉลอง ไพ่หุ้นส่วน แล้วก็ไพ่ดาบนะคะ ความคิดมากคิดเยอะ อาการแปรปรวนปวดหัว ไมเกรน หรือเปล่าคะ นะคะ โอเคค่ะ เป็นไพ่นะคะ ถ้วยกับไพ่ดาบนะคะ ชาวธาตุน้ำนะคะ แล้วก็ชาวธาตุลม แต่ไม่เป็นไรค่ะนะคะ เราไม่อิงธาตุอยู่แล้วนะคะ คนที่มีจิตสัมผัสกับไพ่เท่านั้นเนาะ สำหรับเรานะคะ คนที่มีจิตสัมผัสให้กับเราเท่านั้นนะคะ โอเคค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานนะคะทุกคน สิ่งใดๆก็ขอให้สมปรารถนาเกิดสุริยุปราคาเกิดอะไรขึ้นในวันที่แปดนะคะ ดวงคุณจะเป็นเช่นไรเนาะนะคะ ขอให้ไพ่บอกเนาะ ไพ่ใบแรกนะคะ King of Pentacles นะคะ ไพ่ใบแรก King of Pentacles นะคะ ทุกคนนะคะ ก็คือไพ่แห่งความสำเร็จ ไพ่แห่งความมหาเศรษฐี ไพ่แห่งความเจริญมั่งมีสีสุข ไพ่แห่งความร่ำรวย จะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้ หรือว่าคนมีครอบครัวก็ได้นะคะ นะคะ เพราะว่า ใน ในเดือนเมษามีการเปลี่ยนแปลงเยอะนะคะ เปลี่ยนแปลงตั้งแต่วันที่สอง วันที่แปด วันที่แปด เกิดสุริยุปราคาขึ้นอีก ก็มีการเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นอีก และก็เดี๋ยววันอื่นเดี๋ยวจะมาบอกนะคะว่ามีวันไหนบ้างนะคะ แต่อันเนี้ยไพ่ใบแรกเปิดมาก็ไพ่เศรษฐีเลยอะทุกคนนะคะ ยินดีกับทุกคนด้วยนะคะนะคะ นะคะ สี่สี่ สี่สี่ ก็คือแปดใช่ไหมคะ เออ วันที่แปดสุริยุปราคา ไม่ได้บอกอะไรเลยนะคะ ทุกคนอย่าไปตีเป็นอะไรนะคะ อ่ะ นะคะ ใบแรกนะคะ ขออนุญาตวางก่อน ใบที่สอง ว้าว Temperance ทุกคนจ๋า ไพ่ Temperance การเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายนะคะ เปลี่ยนแปลงถ้าทำงานเป็นข้าราชการหรือว่าเป็นงานประจำ คุณจะเปลี่ยนแปลงจากหน้าที่หนึ่งไปสู่หน้าที่หนึ่ง หรือการย้ายบ้าน ย้ายที่อยู่อาศัยนะคะ การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายย้ายที่อยู่อาศัย หรือว่าซื้อรถคันใหม่ หรือว่าเกี่ยวกับการงานนะคะ ได้หมดเลยนะคะ ทุกคน มีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ นะคะ อุ๊ย สองไพ่ก็ดีหมดเลยอะนะคะ ไพ่ราชา ราชาอีกแล้ว จะมีอะไรดีไปกว่านี้ King of Cup นะคะ ทุกคน ไพ่ราชา ราชาถือถ้วยนะคะ เป็น ซี อี โอ นะคะ หรือว่า อ่า เป็นผู้ฉลาดหลักแหลมนะคะ อันเนี้ย อันนี้เป็นผู้สุขุมนุ่มลึก อันนี้เป็นมั่งคั่งร่ำรวย อันนี้ก็มั่งคั่งร่ำรวย เป็นระดับ ซี อี โอ หมดเลยนะคะ คือแบบว่าถ้าคนเข้ามายังไม่มีคู่ก็จะเจอเนื้อคู่ นะคะ ซึ่งเป็นเนื้อคู่ที่ร่ำรวย การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายจะทำให้คุณเป็นดั่งราชา ขึ้นสองราชาแล้วนะคะ ขึ้นสองราชาแล้วนะนะคะ เป็นราชาที่มีความสุข เป็นราชาที่มีความมั่งคั่งร่ำรวย เป็นราชาที่มีวาทศิลป์ นะคะ ประดุจดั่งแบบ คือแบบมีเสน่ห์อ่ะ ถ้า King of Cup ขึ้นนะคะ นะคะ ไพ่นะคะ Knight of นะคะ Knight of Wands นะคะ ไพ่อัศวินนะคะ อัศวินถือไม้เท้านะคะ การงานเกี่ยวกับการงานนะคะอุ้ยทุกคน เป็นไพ่ Major หมด เอ่อ นั่นเลยค่ะ สามใบเป็นไพ่ Major หมดเลยนะคะ อ่า Knight of Wands นะคะ Knight of Wands Knight of Wands นะคะ Knight of Wands ก็คือราชา เอ้ย โทษทีค่ะ อัศวินถือไม้เท้านะคะ การมุ่งหน้าสู่ความสำเร็จในหน้าที่การงาน นะคะ ความสำเร็จในหน้าที่การงานมุ่งหน้าสู่ความสำเร็จนะคะ ของงานที่คุณทำอยู่ไม่ว่าจะเป็น โห ออกมาสอง Knight อ่ะ Knight of อ่า Knight of Wands กับ Knight of Pentacles นะคะ การงานนะคะมั่นคงมีเงินเข้ามานะคะ การงานมั่นคงมีเงินเข้ามา เป็นทั้งแบบอัศวินถือเหรียญ ราชาถือเหรียญนะคะ นะคะ การงานมั่นคง การงานเพิ่มขึ้นและมั่นคงการเงินมั่งคั่งนะคะ มีทั้งแบบอัศวินนะคะ เป็นคนที่แบบอุดมสมบูรณ์อะเปลี่ยนไปเลยอะนะคะ ขอดูนะคะอ่ะขึ้นแปดถ้วยนะคะแปดถ้วยแปดถ้วยหมายความว่านะคะ คุณเดินออกจากสิ่งเดิมๆจุดเดิมๆนะคะ ออกไปสอดแสวงหาจุดที่คุณคู่ควร จุดที่คุณคู่ควรหมายถึงว่าสิ่งที่คุณทำอยู่อ่ะอาจจะเป็นสิ่งที่ปัจจุบันคุณทำอยู่คือสิ่งที่คุณรักแหละ แต่คุณหมด passion ในสิ่งนี้แล้ว คุณเดินทางออกไปหาสิ่งที่คุณคิดว่ามันใช่สำหรับคุณ อีกสิ่งหนึ่งที่คุณยังไม่เคยลองมาก่อน แล้วสิ่งที่คุณรักเนี่ยห้าถ้วยเนี้ยเป็นสิ่งที่คุณรัก ครอบครัวคุณอาจจะบอกทิ้งไปทำไมทำไมไม่ทำของเดิมทำไมไม่ทำอันเดิมทำไมต้องไปแบบสอดแสวงหาอันอื่นอันอันเก่าก็ดีอยู่แล้ว แต่คุณเป็นคนแบบไม่เอาฉันจะไปหาสิ่งที่ฉันต้องการนะคะ แต่คุณไปเดินเดินไปหาสิ่งที่คุณต้องการ แต่ญาติญาติคุณหรือคนในครอบครัวหรืออะไรก็ตามนะคะ จะมองว่าสิ่งเก่าๆมันดีอยู่แล้ว ไม่รู้ว่าข้างหน้าคุณจะเจออุปสรรคอะไร แต่คุณนะเด็ดเดี่ยวคุณจะเดินออกปออกไปหาสอดแสวงหาสิ่งที่คุณชอบนะคะ เป็นคนแบบเด็ดเดี่ยวมากนะคะ แต่ก็ถามว่ารักรักของเก่าไหมก็รัก รักงานเก่าไหมก็รัก แต่อยากไปลิ้มลองงานใหม่ๆดูนะคะ อาจจะแบบเออสมมตินะคะ เป็นเป็นแบบ อืม เป็นแบบว่าหมอแล้วก็ออกไปทำเป็นเป็นแพทย์หรือพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยออกไปเป็นหมอดูพ่อเอ่อหมอดูก็ได้หรือว่าเป็นแม่ค้าออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้สมมตินะ อันนี้สมมตินะคะ เป็นประมาณนี้นะคะ ต่อไปอ้าวไพ่เอียงขออนุญาตขยับไพ่ก่อนนะคะ ขยับไพ่ก่อนนะนะคะ จะได้มองเห็นไพ่นะคะ The World การเดินทางสับเห็นไหมการเดินทางคุณจะได้ไปต่างประเทศ หรือได้ทำงานร่วมกับชาวต่างชาติแน่นอนนะคะ The World การเปลี่ยนแปลงของคุณเกิดขึ้นแล้วจริงๆ วันที่แปดนะคะ เมษายนนะคะ สุริยุปราคาเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ อ่ะเกิดนะคะ อ่า Page of Pentacles นะคะ เด็กถือดาบ คุณเป็นคนขยัน ขยันเก็บเงิน ขยันทำงาน ไม่ย่อท้อนะคะ เป็นคนที่ชอบทำงานแล้วก็ชอบเก็บเงินด้วยนะคะ เงินได้มาก็เก็บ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 นะคะ The World ทำงาน เป็นคนที่ชอบเก็บเงินนะคะ เป็นคนที่แบบว่าชอบทำงานด้วย แล้วก็ชอบเก็บเงินด้วยนะคะ The Tower การจบพังทลายนะคะ แบบกระทันหัน การจบพังทลายแบบกระทันหัน แบบปุ๊บปั๊บรับโชคนะคะ การจบจากสิ่งหนึ่งไปสู่สิ่งหนึ่ง จบแบบ กระทันหันนะทุกคน บางคนไม่อยากพูดอะล้มละลายเลยก็มีนะคะนะคะ การหมุนเวียนนะคะ การพอล้มละลายใช่ไหมคะ อันนี้มันมันเป็น The Tower เนาะนะคะ การจบล้มละลาย มันก็ต้องมีการเกิดแบบว่าหมุนเงินนะคะ มาดูด้านหลัง ว้าว ด้านหลังของคุณนะคะ เป็นนะคะ นะคะ อ่าสี่ไม้เท้า สี่ไม้เท้านะคะ ทุกคน สี่ไม้เท้าทุกคนมองเห็นไหมเนี่ยนะคะ สี่ไม้เท้านะคะ สี่ไม้เท้านะ สี่ไม้เท้า สี่ไม้เท้าว่าความมั่นคงของงานนะคะ ความมั่นคงของงานของคุณมั่นคงแน่นอนนะคะ มั่นคงแน่นอนค่ะนะคะ ความมั่นคง ถามว่าความมั่นคงของงาน มั่นคงเพราะว่าขึ้นสี่ไม้เท้านะคะ ถ้าคนที่แบบว่าแต่งงานนะการงาน เอ้ยแต่งแต่งงานนะคะ ก็จะแบบชีวิตจะราบรื่นแบบ ไปได้ดีอะค่ะ ทุกคนไปได้ดีเลยนะคะ ความมั่นคงนะคะ เปิดบริษัทใหม่นะคะ เฉลิมฉลองเห็นไหมคะ มีบ้านขายอสังหาริมทรัพย์ได้นะคะ ถ้าใครอยากทำอสังหาริมทรัพย์นะ การ การทำอสังหาริมทรัพย์เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นแบบรถยนต์ขายรถ หรือที่ดินหรือว่าบ้านเนี้ยนะคะสำเร็จแน่นอนนะคะนะคะอ่ะต่อนะคะทุกคนนะคะ เอ้าทุกคนแป๊บนึงนะคะ เราสับผิด นะคะ ขออนุญาตเกลี่ยไพ่แป๊บนึงนะคะ ล้างไพ่แป๊บนึงนะ เมื่อกี้สับผิด ขอล้างไพ่แป๊บนึง นะคะ The Fool ความเป็นอิสระนะคะ Freedom นะคะ อยากทำอะไรก็ทำเป็นคนฉลาดเฉลียวนะคะ เป็นคนแบบฉลาดเฉลียว เป็นคนเก่งคนหนึ่งนะคะ The Fool ความเป็นอิสระอยากไปไหนก็ได้ไปนะคะ มีความสุขกับชีวิตนะคะ No สน no care no สน no care นะคะ The Fool เนี่ยนะคะ ฉลาดนะคะ เป็นคนฉลาด เป็นคนรอบรู้ทุกอย่าง รักอิสระนะคะ ไม่ชอบให้ไม่ชอบให้ใครมาบังคับเรื่องงานนะคะ เหมาะทำงานคนเดียวนะคะ เหมาะกับประกอบอาชีพอิสระ ไม่ชอบการบังคับ เพราะว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะโดนบังคับก็ได้มันขึ้นแปดถ้วย แล้วคุณก็หมด passion พอคุณหมด passion คุณก็ออกมาทำงานเป็นงานอิสระก็ได้นะคะ อันนี้ The Fool ความเป็นอิสระนะคะ แต่ถามว่าเป็นคนเก่งไหม เป็นคนเก่งค่ะนะคะ การเดินทางไปต่างประเทศจริงๆด้วยนะคะ การเดินทางไกลเดินทางไปต่างประเทศ Chariot นะคะ Chariot นะคะ เดินทางไปสู่เป้าหมายสู้นะคะ คุณชอบการเดินทางนะคะ เดินทางไปต่างประเทศ ทำงานต่างประเทศนะคะ เนี่ยตาสัญลักษณ์ต่างประเทศนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จแล้วขึ้น The World ซ้ำนะคะ จะมีโอกาสได้ไปต่างประเทศนะคะ ใครที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ จะมีโอกาสเข้าแบบว่าหรือว่าได้ทำงานกับชาวต่างชาติก็ได้ เอ่อ การเดิน การเดินทางจะให้คุณแบบมีความสุขอะนะคะ อยากไปไหนก็ไป อ่า นะคะ ห้าดาบนะคะ ความพ่ายแพ้ มันขึ้น The Tower ขึ้นมานะ ความพ่ายแพ้นะคะ ที่ผ่านมานะคะ คุณไม่มีความสุขเลยนะคะ เหมือนแบบทำงานไปก็ไม่มีความสุข ไม่มีใครเห็นมองเห็นคุณค่าของคุณ คุณเลยหมด passion หรือเปล่า อันนี้เราเดาเอานะคะ นะคะ คุณก็เลยเดินทางออกมาสู่ สู่สิ่งที่เป็นของคุณอะไรประมาณนี้นะคะ ออกมาเป็นรา The Emperor ออกมาเป็นคนมั่งคั่งร่ำรวย ถ้าเป็นผู้ชายนะคะ คุณจะออกมาแบบเป็นเจ้าของกิจการแล้วคุณจะประสบความสำเร็จ โอเคล่ะ ออกมาเนี่ย เพราะว่า The Tower เนี่ย มันเปลี่ยนแปลงกระทันหันเลย ชีวิตคุณเปลี่ยนแปลงแบบข้ามคืนเลยก็ได้นะคะ แล้วคุณก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเห็นไหม Tower อันนี้ตีเป็นสองด้านนะคะ ก็คือการเปลี่ยนแปลงนะคะ ชีวิตของคุณจากที่แบบว่าอาจจะโดนกดดันหรืออะไรต่างๆเนาะนะคะ งานคุณก็แบบมีปัญหานะนะคะ แล้วคุณก็เดินออกมานะคะ สู่เป้าหมายที่คุณชอบ แล้วคุณก็จะเจอนะคะ The Emperor การเดินทางนะคะ ขึ้นการเดินทางหมดเลยอะถ้าแปลเป็นการเดินทางนะคะ ก็จะเป็น Emperor The Chariot The World นะคะ การเดินทางไปต่างประเทศแน่นอนนะคะ แล้วก็เดินทางเนี่ยคุณจะเป็น คุณจะได้รับโชคใหญ่นะคะ ความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ The Hierophant นะคะ The Hierophant ก็คือนะคะ ไพ่พระสังฆราชนะคะ ไพ่ออกมาย้ำเตือนเลยว่านะคะ สิ่งที่คุณคิดอะนะคะ คุณมีคน support นะ บางคนแบบอยู่ตัวคนเดียวไม่มีคน support แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะคุ้มครองคุณนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณแล้วคุณก็มีองค์นะคะ เป็นคนที่แบบว่า เออ ชอบทำบุญสุนทานหรือเปล่านะคะ แต่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองออกย้ำเตือนนะคะว่าสิ่งที่คุณคิดอะ ท่าน ท่านยอมรับและตัดสินใจของคุณ แต่ทั้งนี้นะคะ ทุกคนมันเป็นดวงของใครคนหนึ่งไม่ได้นะคะ มันอาจจะถูกบ้างไม่ถูกบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะ แต่ที่แน่ๆมันดีจริงๆนะคะ แปดเมษายนนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ ดีไม่ดีนะคะ การเดินทางถ้าเป็นผู้หญิงนะ คุณจะไปเจอคนที่เป็นมหาเศรษฐีเลยนะคะ ผู้ชายคุณจะได้ทำงานกับ คนที่แบบว่าเขามีบุญบารมีนะคะ The Emperor นะคะ เป็นแบบระดับเจ้าสัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ เหรียญ นะคะหนึ่งเหรียญคุณจะมีโชค ถ้าด้านความรักนะคะ ด้านความรักคุณจะเจอเนื้อคู่ที่ ถ้า ถ้าด้านความรักนะ การเงินงานใหม่เงินเข้ามาหาคุณรัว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 เงินก้อนใหญ่เลยทุกคนก้อนใหญ่มากนะคะ แล้วถ้าเป็นด้านความรัก นะคะ ใครที่โสดนะ ใครที่โสดนะคะ คุณจะเจอเนื้อคู่ที่เป็นคู่แท้ เนื้อคู่ที่คุณอธิษฐานไว้ นะคะ อาจจะไม่ใช่คู่แท้ก็ได้ แต่คุณไปอธิษฐานที่ไหน คุณอยากได้ทรงไหน คุณอยากได้สายเปย์รูปหล่อพ่อรวยสวยนะคะอ่าเป็นผู้หญิงแบบ เปย์อะไรเงี้ย เป็นผู้ชายเปย์คุณจะได้แน่นอนนะคะอ่าถ้าเป็นด้านเงิน คุณจะมีโชคลาภทางด้าน การเงินก้อนใหญ่จากฟากฟ้าประทานให้นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นด้านการงาน คุณจะได้จับงานใหม่ นะคะ คุณจะได้จับงานใหม่เลยนะ นะคะ จับงานใหม่ แล้วงานเนี้ยเป็นทำให้คุณมีเงินเป็นมหาเศรษฐีเลยนะคะ วิดีจังเลยอ่ะ ทุกคนออกแบบคิงเยอะมากเลยอ่ะนะคะ ทุกคนออกคิงเยอะมากนะคะ ห้านะคะ ที่ผ่านมา คุณแบบประสบปัญหามีความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานหรือเปล่าคะ หรือว่ากับงานนะคะ หรือว่ากับเจ้านายนะคะ ที่คุณทำมาที่ผ่านมานะ ที่ผ่านมาอันนี้เราพูดถึงที่ผ่านมานะคะ เพราะขึ้นแบบ ห้าไม้เท้าอะนะคะ แล้วคุณก็เป็นคนที่แบบว่า อันนี้แปดเหรียญนะคะ การเงินของคุณเนี่ยจะจะจะได้มา คุณชอบแบบ ทำงานทำงานแล้วเงินเยอะมากเลย ยิ่งทำงานเยอะเงินก็เยอะนะคะ ชอบทำงาน เพราะคุณรักเงิน เพราะคุณเห็นคุณค่าของเงินนะคะ The Wheel of Fortune โอ้ย สมกับสุริยุปราคา ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ว่าจะเกิด Tower หรือเกิดอะไรขึ้น เมื่อคุณเจอไพ่ The Wheel of Fortune ขึ้นมา ดวงชะตา โอ้ยหูอื้อ อุ้ยหูอื้อ เรื่องจริงทุกคน มันคือเรื่องจริง มันคือเรื่องจริงทุกคน ขอโทษนะคะ แม่หมอพูดไม่ได้แล้ว โอ้ยมือสั่น หูอื้อ ขอโทษนะคะทุกคน ขอโทษนะคะ โอ้ย แม่หมอพูดไม่ได้แล้วนะคะทุกคน เอาเป็นว่านะคะ โอเคค่ะทุกคน เอ่อ หนูขอเปิดอีกใบหนึ่งได้ไหม โอ้ยหูอื้อ พูดได้แค่นี้นะคะทุกคน เราพูดได้แค่นี้นะ นะคะ แต่คุณต้องรออีกนิดนึงนะคะ แต่ The Wheel of Fortune ขึ้นมาแล้วนะคะทุกคน คุณต้องรออีกนิดนึง ไม่นานนะคะ ไม่นานนะคะ ไม่นานเพราะมันขึ้นสี่ดาบ อาจจะสี่วันสี่สัปดาห์นะคะ ก็ได้ แต่ไม่เกินนี้นะคะ เอ่อ ไม่เกินสี่วัน ไม่เกินสี่สัปดาห์ หรือว่าไม่เกินแปดวันอะไรเนี้ย เพราะว่ามันขึ้น The Wheel of Fortune ทุกคน แล้วมันขึ้นเหรียญ แต่เราไม่สามารถพูดได้เยอะนะทุกคนนะคะ เพราะว่าหูเราอื้อแล้วอะ แล้วมือเราก็สั่นนะคะ เรา เราขอโทษทีนะคะทุกคน แต่ว่า The Wheel of Fortune ขึ้นมานะคะ แล้วก็เป็น The Emperor การเดินทางนะคะ แล้วก็ The World นะคะ เราพูดได้แค่นี้นะ แล้วมันขึ้น ถ้า ถ้าสองตัว เอ้ย ขนลุก นะคะ อ่ะ มันขึ้นแบบนี้ทุกคน มันขึ้นแบบ The Wheel of Fortune แล้วก็ Temperance การเปลี่ยนแปลง มันขึ้น The World อะนะคะ แบบเนี้ยขึ้นมานะคะ แสดงว่ามีการเปลี่ยนแปลงแน่นอน สามใบนี้นะคะ เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ไหนอะแม่หมอไปทางที่ดีค่ะ เราพูดได้ในทางที่ อ๋อ อนุญาตให้หนูพูดแล้วเหรอ หูไม่อื้อละนะคะ เนี่ยค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะทุกคน เตรียมตัวได้เลยนะคะ เตรียมตัวได้เลย คุณจะเป็นมหาเศรษฐีนะคะ นะคะ มีรางวัลรอคุณอยู่นะคะ มีรางวัล อันเนี้ยแค่สามใบเนี้ย คุณก็รู้ คุณก็เป็นโชคใหญ่ของคุณแล้วอะนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ เราพูดได้แค่นี้นะ ถ้าเราแบบหูไม่อื้อนะทุกคน เราจะมาต่อนะคะ วันนี้เราก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ วันที่แปดนะคะ เมษายน สุริยุปราคานะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ท่านบอกว่าให้เราหยุดได้แล้วนะคะ โอเค เราจะไม่แพร่งพรายอะไรไปมากกว่านี้นะคะ แต่ทุกคนก็จะจงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะทุกคนนะนะคะ เอาไปเป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินใจนะคะ ทุกปัญหามีทางออกนะคะ ลูกท้อทานได้นะคะ แต่ความท้อทานไม่ได้ ในร้ายจำไว้เสมอว่าในร้ายอ่ะก็มีดี ในดีก็ต้องมีร้าย ไม่มีอะไรมั่นคงและแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นแม่หมอลาก่อนนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันอีกคลิปต่อไปนะทุกคนนะคะ ถ้าเราอัดได้นะคะ ถ้าเราไม่หูอื้อนะ อยู่ดีๆก็หูอื้อเวลาถ้าแบบแรงกระเพื่อมเยอะๆอะค่ะนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ